นั่งก็ต้องให้เขาแล้วนะปู
ป้าบอกว่าทิพหาดังเดียว
จ้า
บอกตั้งทาง
ยังหาคนมาขายเด้อนะปู
จะว่าขายว่าขาย
จ้า
ให้ขายทิพหาดังเดียวบอกเขาจังถือแล้ว
ค่ะ
เราเอื้อมจะขาย ว่ามาจังทันพ่อมาค่ะ เออมันถึงไม่หวังชื่อถือว่า
เอามือ
การยังว่าท่านบอกเลย บอกทิพหาดังเดียวโอ้มือเดียว
จ้า
บอกมือเดียวเท่าไหร่
จ้า
มันจังว่าหลายโตแม่งว่าอีนั่งกองกอง
จ้าปู
เพิ่มนะวันที่ทิพหาอีกคุณ ก็จะได้ไปเติมรถ เอาข้าวดีกว่า บอกก็บอกวันที่ทิพหาเติมรถก็เติมวันที่ทิพหาแม่นบ่
จ้า
เฮ็ดยังเฮ็ดให้มันแล้วทิพหาเที่ยวเดียว
จ้า
ตั้งว่าหนักว่าถ้าว่าเราวิเราได้ เออ เลขเบอร์ขั้นบอกไปคันว่าพ่อบอกร้ายตรงร้ายโต ร้ายบ้านกับว่าต้องบอกดอก คือจากชื่อนั้นกับชื่อรถนั่งตามต่อรถรถกับ ตีนเป็นหากูเจ๊ตีนเลยเร็วหนึ่ง
อืม
ก็เป็นขี้มาทาง
เออ
เราได้คือตีเอากัน
เออ
ถ้าเราถือว่าพ่อบอกรู้ ย่างตามต่อเมื่อไหร่ได้เอา ที่รถร่มเอาท้ายรถไปรถ
อืม
ไม่ต้องมาถามพ่อหรอก ผู้ใดตกบันไดก็ได้เอาเมื่อจักขันตกจักขันก็ได้เอา มันจังว่าไง ตามบักฮุ้งกินเค้กแล้วก็ได้ว่าบักพริกไม่จักน้อยเออจะพากันไปหาชื่อเอารถบาท บักพริกนี่แปด ใช้บักกอกสองหน่วย
อืม
แปดสอง อัดว่าอีกละ อาทิว่าเว่าร้ายโตอีก
เออ
พากันไปนอนฝันตีเอา
อืม
ตีว่าเป็นกับแล้วว่าหนากันกับผัวอยู่หัน มึงมาตีคิ้วใช้กู
เออ
ว่าตีคิ้วนิดนิดใช้กูก็มีแล้ว เออคิ้วว่าเป็นมึงได้พัชวา เออพักกันตีเอาว่ากับเนี่ยอะไร มันจังว่าหนักมันจังว่าหลายๆโต อยากกินก็กินอยากท่านก็ท่านว่าท่านก็แล้วแต่ ไม่สนใจไม่ใช่อารมณ์ พอคือพอใช้อารมณ์จากนอนได้ว่าท่านว่า เออแต่คุณเราว่าก็ชาราพาลูกร้านทางแปลงก็มีแหละลูกเออ ได้กระเฮ็ดว่าได้กระเฮ็ดคือเก่านั่นแหละกูใจใช้ช้าช้า ผู้ใจว่าใช้ชักท่าแม่ไม่เงินกับว่าอยากเฮ็ดว่าอยากทำเพราะว่าเขารักจิตเขารักใจตั้งจิตตั้งใจกันนะลูกเนาะ
จ้ะ
ที่ห้ามความคิดคนก็ห้ามบ่ได้ เพราะว่าของมันหนึ่งแล้วแต่บุญสินท่านไผมันอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดก็ได้แก่หั่ง คือกินข้าวเฮากินข้าวกะอิ่มบ่ฮ้อนไปอิ่มท้องเขาคุ้มผู้ว่ากินนั่นกัน แต่ของกินแต่ของกะอิ่ม ผู้ว่าได้กินเขากะว่าอิ่มมันเป็นจังซั่นไหมคือเฮากินเฮาทานเฮาเฮ็ดเฮาได้ เพราะอื่นนางเบิ่งเขากะว่าได้น้ำเฮาแล้วลูกเรา เพราะฉะนั้น สอนให้ลูกหลานรู้จักกินจักท่านรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีให้มีสติปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดหนังลงไปให้มีสติปัญญาก่อนที่ยิบก่อนที่จับก่อนที่คิดหนามาหลังก่อนที่เว้า ออกเผยว่าจ่าอีหยังกะต่างก็ที่เว้าอีหยังออกมาแล้วลูกเรา คำเว้าคำจ่า เป็นครูบาอาจารย์คำเว้าชักผิดแล้วลูกเรา เว้าว่าดีก็ได้แก่เจ้าของเว้าดีก็ได้แก่เจ้าของลูกคิดดีก็ได้แก่ตัวคิดชั่วก็ได้แก่ตัวเหมือนกันว่าได้แก่เขาได้ ชาแทงเขาโตเฮ้าไรรัก มันเป็นจังทัน เพราะว่าอย่ามีจิตอกุศล ผู้ใดที่เฮ็ดหยังเฮ็ดไปนาที่คนมันบ่คือกันว่าลูกเราอย่าไปก้าวก่ายสิทธิส่วนบุคคลอย่าไปก้าวก่าย แล้วใจใจไผมันผู้ใดที่เฮ็ดหยังเฮ็ด ครูบาอาจารย์คือกันว่าลูกเรา อย่าบุยคุณครูบาอาจารย์ นั่นแหละควรกราบควรไหวว่ามัน อยากเว้าหยังกะเว้า ทิ้งพักจิตอยากถาบอยากแทงเว้าไปทั่วจีบทั่วแดนว่าแมงเลยลูก จักมากระตกถึกแต่ของมันทีหนัก เว้ากะเว้าง่ายชี้ช้างร่างไหวลูกค้าเทวดาขั้นเว้าถือคอนอถูกต้องกะเว้าง่าย ขั้นพิษเพียงเดียวเท่านั้นแหละพิษหลายแล้วลูกแก้ง่าย พ่อที่บอกให้แก้ง่ายที่สุด เพราะอยู่น้ำคำปากคำเบาและกับความคิดแต่ของเว้าไปแล้วมันเอาขึ้นมาได้ นั่นแหละคำเบาแต่ของขาแต่ของขาไม่ผู้รังคมเพราะฉะนั้นคิดดีทำดี คิดดีทำดีบารมีจึงจะได้เกิดผู้รักคนว่าเกิดก็ตามแม่มันเถาว่าท่านว่า แล้วจะว่าสิเกิดเถาบารมีว่าท่าน ผีช้างนั่งไว้กูกับว่าย่านหรอกว่าท่านเราไปดิว่าไปทั่วที่ทั่วแดนนะแต่ว่าผีวิดปากเมียปากเหี่ยวนะ เอาคืนว่าได้นะ แม้แต่หมอยังเอาคืนไม่ได้เลย บางเทื่อบางที่เบาไปข้อขีดข้อใหญ่ เบาคิดที่คิดพูดมันกับว่าได้ลูก เพราะมันสิเบาเอาได้จากของเอาได้หู้จากของพ้นชิ้นท่านว่าเคยกินว่าเคยท่านชาติก่อนกับว่าเคยทางชาตินี้ยังมาเหตุอีกอยู่คือเก่า ฉันชาติยานเก่ายังเหลือเหมือนเดิมถ้าฉันชาติยานเก่า เคยทางบุญทั้งบุญใจก็จะเป็นกุศลไปนั่นนะลูกเด้อ ถ้าฉันชาติยานเก่าความเก่าฉันด่านเก่าบ่ดับบ่ดีเกิดขึ้นว่าชาตินี้ยังมีฉันด้านเก่า ให้ทางความชั่วให้พูดสิ่งบ่ดี อคติทอขู่ต่อคน ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินครูละคนคิดไปจังสันครูละคนเขาตั้งจิตภาวนาครูละคนตั้งใจโอ้ยดีใจน้ำเพิ่มรักเพิ่มได้เฮ็ดเพิ่มได้ถางเลยบารับมึงเนาะ ป่านไหนผู้ขาดสิมีโชคมีลาภเนาะ ว่าขออ่อนวอนขอไหวเจ้าที่เจ้าทานที่ทักที่นี่ละพ่อเอ้ย ขั้นใดผู้ขาดกับสิทอยเฮ็ดทอยถางคือเก่าว่าฉันว่า นั่นล่ะผู้ละคนคิดดีทำดี เพิ่นกับพระท่านพ่อนหายไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อเพราะว่าบุญชิ้นท่านคนนั้นมาบ่ทอกันมันก็เลยบ่ได้พร้อมกันขั้นมันได้จุดเท้าแปดมันก็ระเบิดหมดที่แล้วเนาะ
ครับ
นั่นล่ะเพราะฉะนั้นก็มีวิธีบังเนาะก็เบิ่งพิจารณาเอาแล้วลูกเด้อ
จ้า
พิจารณาเบิ่งบางเทื่อบางที่ก็ไปเขาในบอกในผันผู้ละคนก็ว่ามาบอกกูให้หยังบอกกูว่าผิด อันนั้นมันก็เกิดจากจิตจากของนะลูกเด้อ บางเทื่อบางที่จิตเท่าบ่ได้ ไปเข้าฝันไปไปชี้ช้างร่างใหม่ก็ไปตัวก็ไม่มี ว่าแม่นว่าสิไปว่าตัวเลย บางเทื่อบางที่กระทิ้งขยิบตัวหน้าตัวหลังเป็นอันนั้นเป็นอันนี้มา แต่กะว่าแม่นนะลูกเนาะ นั่นแหละเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก็เลยเสี่ยงไว้ เสี่ยงไว้ก็ได้พ่อเสี่ยงไว้ก็ได้เขาใกล้สิขายเราได้พอว่าที่ถามเลย จังน้อยเขากลับขายไว้พอว่าทำบอกจังน้อยก็ได้บอกพอ กันนั่งว่าวันที่15กันนั่งว่า วันที่15อันเจ้าจ้อเนี่ยคือวันที่เก้า อันเจ้าจ้อเนี่ยคือวันที่เก้า หอปู่ชีปะขาว998จำไว้ว่าถูกแล้ว หอปู่ชีปะขาว998ฉลององค์ปู่ชีปะขาวขึ้นหอ วันที่9 2563เมื่อคืนนะถูกไหม เมื่อคืนหอปู่ชีปะขาววันที่9ทอคอทอคอแปลว่าธันวาคม2563ว่าพอคือจำแม่นไป ว่าวันจำไหนว่าครบรอบปีรอบเดือนนี้มันก็จำนะว่า
จ้า
นั่นแหละ แต่องค์ปู่ชีปะขาวมาคืนหอคืนหงมาบอกว่า
300
มาคืนหอมาคืนหง วันที่2 ท้องอ่ะ
อืม
วันที่ท้อง
อืม
มันเป็นจังทันไร
อืม
จังทันละวันที่เก้า วันที่เก้าอย่าลืมแล้ว นั่งแบบ พอว่าขั้นบอกไปก็ถือว่าหลายโกก็เลยบอกท่านบอก ถามว่าเพื่อเดียวเลยพอวันที่เก้าก็เว่าถ้าเป็นว่างว่า ก็เว่าอยู่ แต่ว่าที่บอกว่าที่15เว่าไปเรื่อยๆจังที่ละ เข้าใจว่านั่งหนักหรอก ฟังก็หรือว่ารู้เรื่องหรอกว่าท่าน จิตใจทับถนว่าท่าน คิดหลาย ว่าที่เก่าใช้ชุดสีไหนเนาะว่าจะยังคิดไปตัวที่ตัว เขาเว่าเรื่องเลขเรื่องเบอร์คือน้ำชุด ใช้สีไหนดีเนาะวันที่เก่า มาท่านว่าไอ้ว่างว่างเนาะ คิดไปทั่วทิศก็แบบ เพราะฉะนั้น เอาอันเจ้าไปก่อนวันที่เก้าไปลูกต้อง ให้ที่หันมาแม่ทักก่อน จังเอาก็ได้หรอก ใจเย็นๆ อีนั่งก็กับว่าท่านฝันหรอกแล้วเปล่าไปฝัน แล้วไปหาฝันไปทั่วที่ทั่วไป นอนฟังจักโกนบอกเสียเอกด้วย โกนเอาว่าแม่บอกเสียเอกโกนด้วยว่ากัน อีนั่งก็กอยไม่โกนบอกเสียเอกว่า ผมอยากไรขึ้นหนังพอจะหาเรื่องหาว่าจะผม ผู้หญิงกับผู้ชายโกนว่าคือกันเนาะ แปลกก็ได้บอกเสียเอกโกนแบบนี้ อีว่างกองกอยโกนแบบนี้ ว่าเสียเอกโกนเสียงเก่า ว่าเสียเอกโกนนะ แต่อีว่างกองกอยโกนแปลกคือไร เสียงโกนว่า ปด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  ไม่อยากเห็นทับค่ะ ทั้งพ่อบอกเสียเอกจากไร อีว่างกองกอยว่าโกนว่าคือบ้านคือเมืองเขา ก่อนว่าจังไรพอเบาให้ฟังคือฟังอยู่ที่จักมันเป็นตาอายคนขึ้นมา แง่ คืออะไร
อืม
ว่าฉัน
อืม
อีว่างกองกอยกับโกน ว่าจางโกนว่าโกนคือว่าเสียเอกเลย โกนคนละเสียงกันนะว่า น้องน้ำกันเราว่าโกนคือกันเนาะว่าได้แท้ พอมาทั้งเอกเบิ่งดูโอ้ทั้งมือโกนว่าคือกันโอ้ บักใช้เอกกโกน เอ็งร่างวันเอ็งร่างกองกอยโกน ว่าจังทีว่า เสียงโกนเอ็งร่างนกเรียบกับโกนคือกัน โกนคือกันกับเอ็งร่าง กองกอย จังไรจะเป็นโกนจังถัง แปลกคือเรื่องหนัก โกนกับจากไรคือกันนั่นแหละผู้ใดก็ได้มาหาแห้งแห้งโกนไปได้ โกนว่าคือบานคือเมืองเขาแห้งโกนเสียงดังเลย ว่ากันป้า เธอมาหาให้มาโกนเสียงไงครับ โกนเสียงไง มาหาให้ ป้าที่เขาคนผู้ใหญ่มาโกนแห้งแท้เปล่าอ่ะ ว้ายมาโกนไปได้แท้มาหาให้ มาบอกเดี๋ยวถามฟังรักมือแล้ว ฟังแค่โกนมาหาให้โกน โกนรักเล่นพ่อไหม โกนเสียงดังฟังขาดอยู่ได้ รักโกนเป็นตะคริวแค่พ่อว่าป้าที่เขาผู้ใดที่ไปนอนนั่งในแข้งป่าน
คนให้ฟังใหม่นะปู่
ว่าโกนคักโกนแม่โกนสะเทือนบ้านสะเทือนเนี่ย ทั้งพ่อประตูปิดบ่อยู่ไปได้ เสียงว่าหาแห้งโกนออกมาบาดใจแท้ พอว่ามันยังดังแทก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 พ่อไปทองบนป้าที่เขาเอาว่ะ มาทัน ปั๊บมาโกงพ่อโกงเขาบอกกันคือกันนะว่า เรื่องโกงนะว่าได้ว่าเรื่องเลขแบบนี้ ว่าเรื่องคนโกงว่าเรื่องแล้วที่ว่าเรื่องคนโกงเท่านั้น มาหาแห่งตะโกงอีกแบบนึงบักเสียงเอกตะโกงอีกแบบนึงอีร่างกังก็แบบโกง ว่าใช่ว่าไม่ใจสิขาดโอ้ จะโกงไปจังไหนจังไปโกงจังไทย หาเรื่องเพียกตกหล่องเนาะ ว่าฉัน ว่าจังทัน ตกล่องกับไม่หารัง มือไม่โกนจักคนพอโกนถามโตเท่านั้นอ๋อโกนถามคนเท่านั้น ว่าได้บอกเป็นเลขเป็นเบอร์หรอก บอกเสียงโกนซื่อๆอีพอจังมันโกนม่วนมาว่า มาวันพอโกนนะ บอกเสียงเอกโกนคือเก่า เสียงเก่าบอกเสียงเอกเสียงเก่าว่าไปหนามั่งหลังนะ
อืม
ไอ้นั่งกงก้อยกับโกนอีกแบบมั้ง มหาแห้งกับโกนอีกแบบมั้ง ยักโกนแห้งหลายแล้วมาหาแห้งประตูสิพัง ยักโกนแห้งหลาย โกนคักโกนแม่รู้ได้ ไม่สังเกตเสียงโกนคนเนาะ พอเสียงโกนตัดสินไหนว่าอ๋อกันยังว่าวันที่15 15กันยังว่า ตั้งที่ว่าเชื่อเดียวคำว่าแรกลูก มันจังบ่หนักบ่ช้างานว่าเยี่ยมเราด้วยว่าต้องโกงดอกม่วง
ครับ
เอารางวัลชมเชยไปแล้วล่ะ
สาธุ
จากนั้นก็จะได้รางวัลไง
สาธุปู่
งวดนี้ถึงไม่ค่อยถือรางวัลไงไม่ทอนถือรางวัลที่หนึ่งนี่
อืม
งวดที่มานี่ได้ มีรางวัลที่หนึ่งรอคอยอยู่แล้วลูกเนาะ
ครับ
จักไผ่ว่าที่ดวงดีท้าเบิ้งท้าเบิ้งว่ามีท้าเบิ้ง จะมีคนดวงดีอยู่นะ อยู่ในบริเวณนี้มีบ่พอ มี อยู่บริเวณหอปูชีปะขาวไม่บ่พอมีก็ยังว่า
อืม
บ่มีจังไหนก็ยังมาวันที่เก้าสิจัดงานอยู่ก็ยังมาวันที่เก้า ได้ทุกหลักลูกได้ทุกหลักใจเย็นๆ ยังไม่ถึงวันที่15อย่าใจร้อนได้ลูกแล้ว
ครับ
เอาเท่านั้นละ
ครับผม
หายยกดีไม่แห้งเช้าขู่เช้าข้อไหนไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ
ครับสาธุสาธุสาธุ
เอาหางไม่ดีไปลูกยกดีไม่แห้งยกดีไม่แห้ง
สาธุสาธุปู่
อ๋อนะครับเนาะตามนั้น